ไผ่แดงนะคะ ไผ่แดงเขียวเล็กๆนะ นี่นะคะ ขอบเขียวเล็กมากนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ใบค่อนข้างดกค่ะ ต่อไปเป็นใบหอกนะคะ ใบหอกขอบใบผิวนะคะ สีเขาจะเป็นเลอะเลอะเทอะเทอะนะคะ เป็นหลายสีนะ เขียวชมพูนะคะ หลายสีเลอะเทอะเลยค่ะ ตัวนี้นะ ใครชอบสีแบบนี้นะคะ ต้องจัดเพราะว่าทรงเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นฟอร์มใบดกด้วยนะ ฟอร์มสวยเลยทีเดียวค่ะ ย้ำราคากันอีกรอบนะคะ ใบไผ่ชุดนี้ของเรานะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะคะ เราแบ่งกันอยู่ที่ 280 บาทส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีทุกกระถางเลยนะคะ กระถางแรกๆของเรานะ จะเป็นแบบมีหน่อด้วยนะคะ นี่นะ สวยมากๆเลยค่ะ กระถางนี้จะเป็นสีอ่อนๆนะคะ หวานๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ บวกกับไซส์ของเขานะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นค่อนข้างเล็กนะคะ แต่น่าลุ้นค่ะ น่าลุ้นว่าเขาใบจะดกกว่านี้นะคะ ต้นนี้นะ เป็นใบไผ่เช่นกันค่ะ สีแดงดำนะคะ ขอบเขาจะเป็นออกดำนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นสีแดงค่ะ ใบไผ่ค่ะ นี่นะ ใบไผ่ของเราวันนี้นะคะ จะเป็นกระถางละ 280 บาทส่งฟรีทุกกระถางเลยนะคะ บางกระถางก็จะมีหน่อมาให้ด้วยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบกระถางไหนนะคะ เลือกกันมาได้เลย หรือว่าจะแอดไลน์นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรมาคุยด้วย หรือว่าให้เราถ่ายรูปบอนสีให้ดูก็ได้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้จะเป็นชุดลูกไม้ใบไผ่ใบหอกทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ก็คือแต่ละต้นจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเลยสักต้นนะคะ จะมีข้อแตกต่างกันทุกต้นเลยนะคะ แต่ละกระถางเราไม่เคยแยกหน่อเลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะขายให้ลูกค้าแบบนี้เลย ลูกค้าเลือกกระถางไหนก็เราก็จัดให้ราคาเท่ากันทุกกระถางเลยนะคะ ใบไผ่ใบหอกค่ะ ตัวนี้เราไม่ค่อยได้ทำคลิปนะสำหรับบอนสีประเภทใบไผ่ใบหอกนะคะ ถือว่านิยมกันเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้เห็นว่า มีลูกค้าหลายท่านนะคะ อยากได้ใบไผ่ใบหอกนะคะ เพราะว่าใบไผ่ใบหอกนะ ถือว่าเป็นบอนสีที่มีลักษณะโดดเด่นกว่าต้นอื่นนะคะ การเลี้ยงดูก็ เลี้ยงดูเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะเป็นฟอร์มพุ่มฟอร์มเล็กกว่าบอนทั่วไปนะคะ เรื่องการเวลาลมแรงๆต้านลมก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะสำหรับใบไผ่ใบหอกนะคะ ใครยังไม่เคยเลี้ยงนะคะ แนะนำเลยนะคะ บอนทรงนี้นะคะ อาจจะรู้สึกถึงความแปลกใหม่ในการเลี้ยงบอนสีนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์มาคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นไลฟ์สดแรกของเราเลยนะคะ เราไม่เคยไลฟ์เลย เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเก็บไว้บันทึกไว้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดอยากจะดูย้อนหลังนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องของเราได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดบอนตัวใหม่ๆสวยๆ เรามีมาให้เลือกมากมายเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ สวนของเราจะเป็นไม้มีชื่อนะคะ ลูกไม้ก็จะมีบ้างนะคะ เป็นบางครั้งแต่ไม่ได้เยอะมากนะคะ เป็นเน้นไม้มีชื่อนะคะ มีตั้งแต่ บอนโบราณบอนเก่าแล้วไปจนถึงบอนใหม่ ลูกผสมตัวใหม่บอนด่างบอนแลเลยนะคะ ติดตามช่องของเราไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ